สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ สวยงามและน่ารักมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะดอกจริงสวยมาก ภาพนิ่งภาพถ่ายอาจจะดูแบบนิดนึงแต่ว่าดอกจริงนี่โอ้โห ยอมรับเลยค่ะ ชื่อดอกว่าดอกมณีจันทร์นะคะ ขอบคุณแบบสวยๆจากคุณรัติการรัชยานะคะ ดอกนี้สามารถใส่เหรียญทีหลังได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมริบบิ้นนะคะ เป็นเบอร์ 2 ขนาดความยาวอยู่ที่ 120 เซนติเมตรทุกคนค่ะ ประกบคู่นะคะ ประกบคู่กับกากเพชรใสแบบนี้ จะได้หน้าตาออกมาลวดลายที่สวยงาม หรือท่านไหนอยากใช้สีเดียวสีล้วนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องประกบก็ได้นะคะ ใช้กากเพชรธรรมดาก็ได้นะคะ ทุกคน ตัดมาแบบนี้ถ้าจะประกบกับแม่นิดแบบแม่นิดแบบนี้นะคะ ตัดมาเป็นคู่แบบนี้ 4 คู่นะคะ ความยาวอยู่ที่ 120 หลังจากนั้นนะคะทำไปให้แหลมทั้งสองด้านเพื่อง่ายต่อการสอดริบบิ้นเนาะหลังจากนั้นค่ะแม่นิดจะพาพับริบบิ้น เช่นเคยนะคะแม่นิดพาพับริบบิ้นให้เหลือด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณ 3 เซนแบบนี้ ตอนสุดท้ายริบบิ้นของเราจะได้เหลือพอดีและเท่าๆกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมากดด้านนี้ให้เป็นรอยพับไว้เลยค่ะ กดให้เป็นรอยพับไว้เลยนะคะ แบบนี้ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ พลิกกับด้านที่ยาวกว่านะคะ ขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ แล้วเราก็จะมาทำฐานสีกันค่ะ ทุกคนทำเป็นแล้วนะคะ ฐานสี เป็นขั้นพื้นฐานที่เราต้องทำเป็นเนาะ เตรียมริบบิ้นก่อน 2 เส้นค่ะทุกคน 1 คู่อย่างเงี้ยมินี่จะเรียกเป็น1เส้นเลยนะคะ ที่ประกบกันไว้แบบเนี้ย อย่างนี้นะ เส้นที่1ทำเป็นห่วงไว้ทางซ้ายมือแบบนี้ เส้นที่2ทางขวามือนะคะ เอาเส้นที่2คล้องห่วงที่1แบบนี้ค่ะ เอาเส้นที่2เนี่ยคล้องห่วงที่1ไว้แบบนี้ จะได้หน้าตาแบบนี้อย่าลืมนะคะ เส้นที่ยาวกว่าจะอยู่ด้านบนแบบนี้ทั้ง4เส้นเลยนะ ทั้ง4เส้นเลยนะ เส้นที่3ค่ะ ตรงรอยพับนะคะนำมาคล้องริบบิ้นเส้นที่2ไว้แบบนี้ แบบนี้ค่ะ เส้นที่ยาวกว่าอยู่ด้านบนนะคะ สุดท้ายค่ะ เส้นสุดท้ายทำเป็นห่วงตรงรอยพับมาเลยนะคะ แล้วก็จับแบบแม่นิดแบบนี้จะได้ง่ายขึ้นนะ หลังจากนั้นเอียงอย่างนี้ค่ะ แล้วมาสอดเข้าห่วงทางซ้ายของห่วงที่1ตรงนี้ ขึ้นมาด้านบนอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นดึงมาให้ได้ประมาณนี้แล้วล้วงเข้าตรงกลาง เพื่อควักเอาปลายริบบิ้นเส้นที่3นะคะ เข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้ แบบนี้ ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ และในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะแยกริบบิ้นให้เป็น8เส้นวิธีการค่ะ จับเส้นด้านบนฝั่งขวาค่ะ พับเฉียงขึ้นมาแบบนี้ เป็นเส้นที่1เส้นที่2จากทางด้านบนค่ะ พับทับลงมา แบบนี้ เส้นที่3จากทางซ้ายมือค่ะ พับเฉียงทับลงมา เส้นที่4จากทางด้านล่างค่ะ พับเฉียงขึ้นไปแบบนี้ ปลายริบบิ้นนะคะ สอดลอดเข้าไปใต้ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้นะ สอดลอดเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวริบบิ้นแม่นิดจะบิดผิดนะคะ เดี๋ยวแม่นิดขออนุญาต เมื่อกี้หมุนผิดนะคะ นี่ <laughs> อย่างนี้ค่ะทุกคน เนื่องจากริบบิ้นเรายาวเนาะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ กดให้เป็นรอยพับไปเลยค่ะ ก็จะเรียบร้อยได้ริบบิ้น8เส้นเรียบร้อยในขั้นตอนถัดไปนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาก่อน1เส้นแบบนี้ เป็นเส้นที่1นะคะ เส้นถัดไปหยิบวนมาทางขวานะ เส้นที่2ค่ะ โค้งไขว้ทับขึ้นมา เส้นที่3ค่ะ ไขว้ทับขึ้นมา เส้นที่4นะคะ ไขว้ทับขึ้นมา แบบนี้ไขว้ทับขึ้นมาด้านบนแบบนี้4เส้นแล้วนะคะ ให้จับเส้นด้านในสุดนะคะ วางลงตรงกลางระหว่างเส้นด้านบนกับด้านล่าง แล้วเราก็หยิบเส้นด้านล่างเส้นถัดไปค่ะ โค้งไขว้ทับขึ้นมาแบบนี้ เช่นเคยนะคะ พอด้านบนมีสีให้วางลง ล่างขึ้นค่ะ พอด้านบนมีสีวางลงเช่นเคยค่ะ แล้วก็ล่างขึ้นค่ะ พอด้านบนมีสีวางลง ล่างขึ้น พอด้านบนมีสีวางลง ด้านล่างหมดแล้วนะคะ เหลือเป็นห่วง ยกขึ้นมาเพื่อง่ายต่อการสอดริบบิ้น 3เส้นด้านบนที่เหลือเราจะไปสอดห่วงด้านล่างนะคะ เราก็หยิบเส้นด้านในถัดมาค่ะ สอดไปที่ห่วงแรกห่วงเดียวนะคะ ห่วงนี้ค่ะ สอดที่ไปที่ห่วงแรกห่วงเดียว เส้นด้านในถัดมาจะสอดห่วงแรกแล้วก็ห่วงที่2นะคะ แบบนี้ค่ะ สอดลอด2ห่วง เส้นสุดท้ายค่ะ ห่วง1ห่วง2แล้วก็ห่วง3ลอด3ห่วงนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ดึงให้กระชับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนหลังจากนั้นค่ะพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ เราก็มาดึงฝั่งนี้ให้กระชับพอดีนะคะ เรียบร้อย พอได้แบบนี้นะคะ เราจะทำส้มอีกด้านหนึ่ง เราจะเริ่มเส้นนี้ เราจะนับ1นับ2นับ3เราจะเอาเส้นนี้โค้งมาลงช่องนี้ โดยข้ามริบบิ้น3เส้นนะคะ เริ่มเลยค่ะ โค้งจากซ้ายข้ามมาทางขวา ใช้มือด้านล่างหนีบไว้ ก็จะข้ามริบบิ้น3เส้นที่เรานับ พอเส้นถัดไปเราหยิบเส้นนี้เราก็จะมาลงช่องถัดมาเลยค่ะ ก็จะข้าม3เองนะคะ แบบนี้ค่ะ โค้งข้าม3มาเลยค่ะ แบบนี้ เส้นถัดไปเส้นนี้ค่ะ โค้งข้าม3มาเลยนะคะ เส้นถัดไปเส้นนี้ค่ะ โค้งข้าม3มาเลย เดี๋ยวนะ โอเคโค้งข้าม3มา เห็นไหมคะ เส้นถัดไปเส้นนี้ค่ะโค้งข้าม3มาเลย แล้วหมุนลูกส้มของเราตามเบาๆนะคะก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมด้านล่างเราจะหนีบไว้อย่างนี้ไม่รุงรังนะคะทุกคนไม่รุงรังเหลือ3เส้นด้านบนนะคะเราก็จะโค้งมาปกติปลายริบบิ้นเราสอดลอดเข้าไปใต้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านในสุดก็คือเส้นแรกที่เราโค้งข้าม3นั่นเอง สอดลอดเส้นเดียวนะคะ เส้นถัดมาเป็นเส้นนี้ค่ะจะสอดไปที่เดียวกันแต่ว่าเบี่ยงลอดริบบิ้น2เส้นนะคะ1 2เห็นไหมคะ ปลายริบบิ้นออกกันเรียงกันออกมาเส้นถัดไปเป็นเส้นนี้ก็จะสอดลอด1ลอด2ลอด3ปลายริบบิ้นออกมาตรงนี้นะคะ สอดไปที่เดียวกันค่ะเบี่ยงลอดริบบิ้น3เส้น1 2 3เรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับเบาๆเรียบร้อยขั้นตอนถัดไปสอดเก็บริบบิ้นค่ะโค้งปลายริบบิ้นขึ้นมาแล้วสอดลอดไปตรงๆหน้าเส้นของตัวเองลอดริบบิ้นไป3เส้นนะคะ1 2 3แบบนี้ลอด3ไป แบบนี้ค่ะทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ ลอด3ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ลอด3ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะสอดเก็บครบทั้ง8เส้นพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะทุกคน พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้และในขั้นตอนถัดไปนะคะง่ายๆเลยค่ะทำเกสรตรงกลางนะคะวิธีการเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้บิดริบบิ้นแบบนี้ค่ะ จับเส้นไหนสอดใต้เส้นของตัวเองบิดริบบิ้นแบบนี้ แล้วสอดเข้าไปใต้ริบบิ้นเส้นของเราเองนี่ค่ะสอดตรงนี้นะ แบบนี้ค่ะทำให้ได้เป็นกรวยแบบนี้แล้วก็สอดเลยค่ะ เห็นไหมคะสอดใต้เส้นของเราที่เราหยิบ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ง่ายมากเลยค่ะทุกคนค่ะทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ มีเสียงรถนะคะเสียง รถมาขายกับข้าวด้วย สอดให้ครบเลยนะคะทั้ง8เส้น จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ หน้าตาแบบนี้ดึงจากกลีบให้เท่าๆกันค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้นะ หลังจากนั้นพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้แล้วสอดเก็บริบบิ้นเลยค่ะ สอดเก็บริบบิ้นลอด3ไปฝั่งตรงข้ามแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สอดครบทั้ง8เส้นได้หน้าตาแบบนี้ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ และในขั้นตอนถัดไปค่ะ เราจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จริงๆเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ แค่เราจะสอด สมมติว่าเราจับเส้นนี้ เราจะข้ามมาสอดตรงนี้นะ เราจะข้ามตรงนี้นะคะ วิธีการบิดริบบิ้นค่ะ โค้งปลายริบบิ้นลงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย อย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้ามแล้วมาสอดเห็นไหมคะ ข้าม1เส้น มาสอด จะได้หน้าตาแบบนี้เห็นไหมคะ เหมือนดอกมะลิหรือว่าดอก อะไรนะ กระดุมเงินที่ไม่ได้เคยทำนะคะพอเราหยิบเส้นนี้เราก็จะข้ามตรงนี้มาสอดตรงนี้นะคะ บิดริบบิ้นเหมือนกันค่ะ บิดตรงอย่างเงี้ย แล้วก็มาสอดตรงนี้ เนี่ยถัดจากที่เราสอดเมื่อกี้มาเห็นไหมคะ ถ้าขึ้นเส้นแรกได้เส้นถัดไปก็ไม่ยากค่ะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ สอดไปก่อนแล้วค่อยมาดึงจากกลีบให้เท่าๆกัน สุดท้ายแล้วนะคะ เอาใหม่ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะเราดึงจากกลีบลงดึงให้เท่าๆกันค่ะ แบบนี้นะ เรียบร้อยนะคะได้หน้าตาแบบนี้และในขั้นตอนถัดไปค่ะจับตะแคงนิดนึงนะคะ จับตะแคงขึ้นมานิดนึง โยกริบบิ้นแบบนี้ค่ะ โยกอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราจะสอดตรงนี้เราหยิบเส้นนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่นิดจะพาบิดเนาะเราจะมาสอดตามเส้นนี้ตามเส้นนี้ เนี่ยเดี๋ยวสอดให้ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ นี่คือ เราจะหยิบเส้นนี้เราก็จะ บิดบิดบิดมุดมุดมาตามนี้แล้วก็สอดตามเส้นนี้ไปเลย ตรงนี้จะมาออกตรงนี้เห็นไหมคะ จะมาออกตรงนี้นะ เห็นไหม เนาะ เริ่มเลยค่ะ บิดขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ อย่างเงี้ย พอได้แบบนี้ใช่ไหม เอามือกดไว้เบาๆแบบนี้เนาะดึงขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็บิดริบบิ้นแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเหมือนที่เราทำกลีบชั้นแรกนี่แหละค่ะ อย่างเงี้ยเลย อย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็สอดตรงเนี้ย ตรงตามที่แม่นิดบอกตามเส้นนี้เลย เห็นไหมปลายริบบิ้นออกมาแล้ว ตรงนี้ ดึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ดึงให้เท่าๆกันสองอันเนี้ย มันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ก่อนที่เราจะสอดเราก็ดึงนิดนึงตรงนี้ เห็นไหมคะ อย่างเงี้ย ยกขึ้นมานะคะ ยกขึ้นมาแบบนี้ พอได้แบบนี้กดไว้ แล้วก็ดึงริบบิ้นแบบเนี้ย จับริบบิ้นแบบนี้แล้วก็โค้งขึ้นมาด้านบน แล้วก็สอดตามเส้นนี้เลย เส้นที่เราแอบอยู่นี่แหละค่ะ สอดตามไปเลย เห็นไหมคะ ได้แล้ว จะได้หน้าตาแบบนี้ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เอาใหม่นะคะ จับไว้แน่นๆค่ะ พอถึงตรงนี้นะคะ เป็นเส้นที่3เส้นที่1กับที่2ไม่เจอปัญหา พอเส้นที่3จะมาชนตรงนี้แล้วก็กดลง กดเพื่อให้ปลายริบบิ้นออกมา เห็นไหมคะ ก็มาจัด จะได้หน้าตาแบบนี้ ถัดไปค่ะ ดึงตรงนี้ลงนิดนึง ยกขึ้นเส้นที่3แล้วเมื่อกี้เป็นเส้นที่4ก็จะบิดริบบิ้นเหมือนกัน แล้วก็จะสอดตามตรงนี้ พอถึงเวลามันก็จะไปชนนะคะ เราก็จะกดลงเพื่อบังคับปลายริบบิ้นออกมาด้านนอกเหมือนเดิม นี่ค่ะ กดตรงนี้ ออกมาอย่างเงี้ย นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ พอถึงตรงนี้จะมี2ชั้นเราต้องหยิบชั้นด้านล่างนะคะ หยิบชั้นด้านล่างก็เอียงขึ้นมาเหมือนเดิม บิดริบบิ้นเหมือนกันทุกอย่างเลย เหมือนกับเส้นแรกทุกอย่างเลยนะคะทำเส้นแรกได้เส้นสุดท้ายก็ทำเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ เส้นถัดมานะ นี่ค่ะมันมี2ใช่ไหมเราต้องหยิบเส้นด้านล่างคู่ด้านล่าง ดึงลงนิดนึง ให้เท่ากับเพื่อนแล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็สอดเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะทำครบแล้ว ทำครบทั้ง8เส้นแล้ว เนี่ยเราก็ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ พอเราดึงจัดกลีบให้สวยเท่าๆกันแล้วเราจะมาทำด้านล่างกลีบถัดไปกันเลยค่ะวิธีการง่ายๆเลยนะคะบิดริบบิ้นแบบนี้ค่ะ เราจะข้ามเส้นนี้แล้วมาสอดตรงนี้นะ นี่ค่ะบิดริบบิ้นแบบนี้ก่อนบิดลงอย่างเงี้ย บิดให้ได้แบบนี้ค่ะ พอบิดได้แบบนี้แล้วนะคะก็บิดอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ข้ามหนึ่งเส้น ตามที่แม่นิดบอกเนาะข้ามแล้วมาสอดตรงนี้ นะคะถ้าสอดยากใช้อุปกรณ์นำร่องเลยนะคะทุกคนที่เราเคยมีเนาะ แล้วก็กดไว้ นี่ออกมาแล้ว อย่าลืมนะคะบิดตรงนี้ลงนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ จะได้หน้าตาแบบนี้ ดึงให้ริบบิ้นสม่ำเสมอกันค่ะทุกคนจะได้ออกมาสวยๆเนาะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราสอดให้ครบทั้ง8เส้นเราค่อยมาดึงตรงนี้ให้กระชับหรือว่าจะทำหลวมหรือว่ากระชับแล้วแต่เรานะคะเส้นถัดไปเป็นเส้นนี้ค่ะ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาแบบนี้ เอาตัวนี้ลง แล้วก็บิด บิดแบบนี้ แล้วก็บิดอีกทีนะคะแบบนี้ แล้วเราก็สอดค่ะ สอดเข้าตรงนี้นะถึงใต้เส้นนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ บิดตรงนี้ไว้เห็นไหมคะ จะได้แบบนี้เป็นกลีบแบบนี้ สวยมากเลยค่ะทุกคนสวยมากเลย ถัดไปค่ะ ยกขึ้นมา เอาตัวนี้ลง ยกขึ้นแล้วเนาะก็บิด บิดไว้อย่างนี้แล้วก็บิดอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ค่ะเพื่อจะสอด ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ เอาเส้นนี้ลงมา เส้นนี้ขึ้นไป บิดค่ะ แล้วก็ บิดค่ะ แบบนี้นะ ก็สอดค่ะ เส้นถัดไปค่ะเป็นเส้นนี้เอาขึ้นมา แบบนี้นะ ถัดไปค่ะเป็นเส้นนี้ บิดค่ะ แล้วก็บิดค่ะ เส้นถัดไปค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เส้นสุดท้ายจะต้องนำมาสอดตรงนี้ด้วย ขึ้นไปสอดด้านบน ของกลีบแรกด้วย อาจจะดูยากนิดนึงนะคะ เราก็สอดลงไปเลย ปึ๊บปึ๊บยังไงก็ช่างขอให้สอดลอดกลีบแรกแล้วก็ตามมาด้วยกลีบนี้ อย่าลืมอุปกรณ์นำร่องของเรานะคะทุกคนถ้าเกิดว่าสอดยากเนาะ นี่ของแม่นิดออกมาแล้ว นี่ เห็นไหมคะ ใส่กลีบด้านล่างครบแล้ว ทีนี้เราก็ดึงตรงนี้ให้สม่ำเสมอกัน ชอบกลีบเล็กกลีบใหญ่แบบไหนนะคะ ดึงให้กระชับเท่ากัน แต่ของแม่นิดดูแล้ว เป๊ะเลยนะคะ ทุกคนสวยนะคะ สวยมากเลย แม่นิดว่าโอเคแล้ว แค่มองไม่เห็นไม่ให้เห็นรูมาก ถ้าเราขยายออกมาก็อาจจะมีรูเยอะหน่อย มาเนี้ย แม่นิดว่าสวยแล้ว นี่นะ โอเคแล้วค่ะ ทุกคนสวยงามมากเลย หลังจากนั้นนะคะ เราจะสอดเก็บริบบิ้น ตัดริบบิ้นเหลือประมาณ3เซนติเมตรประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ สอดเก็บ นี่ค่ะทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลย ตัดออกเพื่อให้สอดง่ายค่ะ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะทุกคน นี่ แบบนี้ค่ะสวยมากเลย เรียบร้อยค่ะ สวยงามน่ารักใส่เหรียญที่หลังใส่ยังไงล่ะคะหมุนเหรียญลงไปตรงนี้เลยค่ะกดลงแล้วก็หมุนลงไปไม่มีเหรียญตรงนี้เนาะ นี่ สวยงามมากใช้อุปกรณ์ตกแต่งตรงนี้ นี่ค่ะ สวยมากเลยขอบคุณแบบสวยๆจากคุณรัติการรัชยานะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ